เรามาดูแบบฝึกหัดที่ 3.3 กันครับ ข้อแรกครับ 27 ลบ 31 เศษ1ส่วน4มีค่าเท่าไหร่ นะครับ27 ลบกับ 31 เศษ1ส่วน4แล้วก็ดูครับ 27 ลบกับ 31 เศษ1ส่วน4คือ 31 บวกด้วย1ส่วน4ถูกไหมครับ จากนั้นเราก็กระจาย หรือถอดวงเล็บนะครับ เครื่องหมายหน้าวงเล็บเป็นลบ ดังนั้นข้างในวงเล็บ ก็ต้องเป็นกลับเครื่องหมายกันถูกไหมครับเวลาถอดวงเล็บออกมาก็ได้เป็น 27 เครื่องหมายหน้า 31 ตอนแรกไม่เขียนก็คือเป็นบวก กลับเครื่องหมายมาก็เป็นลบครับลบ31 เครื่องหมายหน้า1ส่วน4ตอนแรกเป็นบวกกลับเครื่องหมายมาก็ต้องเป็นลบก็คือลบ1ส่วน4นะครับได้เป็น27ลบ31ลบ1ส่วน4นะครับ ทีนี้27ลบ31เป็น ลบ4ถูกไหมครับ ต่างกันอยู่4เนาะ27ลบ31ได้ลบ4ลบ4ลบกับอีก1ส่วน4นะครับ ลบ4ลบ1ส่วน4แล้วก็ดึงลบออกมาครับเป็น ลบ4เศษ1ส่วน4ได้เลยนะครับบางคนอาจจะตามไม่ทันลบ4ลบด้วยเศษ1ส่วน4กลายเป็นลบ4เศษ1ส่วน4ได้ยังไงก็คือเหมือนเราใส่วงเล็บนะครับ โดยที่เราให้เครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บนะครับดังนั้นข้างในวงเล็บก็ต้องกลับเครื่องหมายถูกไหมครับก็กลายเป็น4นะครับเพราะตอนแรกเครื่องหมายหน้า4เป็นลบก็กลับเครื่องหมายเป็นบวกเครื่องหมายหน้า1ส่วน4เป็นลบก็กลับเครื่องหมายเป็นบวก4บวกด้วย1ส่วน4ก็คือ4เศษ1ส่วน4ก็คือลบของ4เศษ1ส่วน4ก็คือเท่านี้แหละครับ โอเคนะครับ ข้อต่อมาครับข้อ2ถามว่าลบ36เศษ1ส่วน2บวกด้วย19เศษ3ส่วน4มีค่าเท่าไหร่นะครับ ลบ36เศษ1ส่วน2ก็คือลบของ36ลบด้วย1ส่วน2ถูกไหมครับบวกด้วย19เศษ3ส่วน4คือ19บวกด้วย3ส่วน4นะครับ ถ้าลบตรงนี้อยู่ข้างหน้าถูกไหมมันก็แจกเข้ามาให้เศษส่วนข้างหลังด้วยนะครับนั้นสลับที่การบวกนิดนึงก็กลายเป็นลบ36บวก19สลับที่เพื่อที่จะเอา เศษส่วนบวกกับเศษส่วนเอาจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็ม นะครับลบ36บวกด้วย19เป็นเท่าไหร่ครับเป็น ลบ17ถูกไหมครับ แล้วก็ลบเศษ1ส่วน2บวกกับ3ส่วน4จะรวมกันก็ต้องเอาฐานให้เหมือนกันก่อนฐานก็คือหาคอรนอของ2กับ4เป็น2ถูกไหมครับดังนั้นเราคูณ2ทั้งเศษและส่วนตรงนี้นะครับคูณ2ทั้งเศษและส่วนไปกลายเป็น2ส่วน4ถูกไหมครับก็คือลบ2ส่วน4บวกด้วย3ส่วน4นะครับก็ได้เป็นลบ17ลบ2บวก3กลายเป็นบวก1นะครับ ลบ2บวกที่3กลายเป็นบวก1ก็กลายเป็นลบ17บวกด้วย1ส่วน4ที่ยังรวมไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าอันนี้เป็นเศษส่วน นี้เป็นเศษส่วนนี้เป็นจำนวนเต็มแต่อันนี้เครื่องหมายมันไม่เหมือนกันดังนั้นเราก็ทำต่อนิดนึงครับลบ17ก็คือลบ16ลบด้วย1ถูกไหมครับแล้วค่อยบวกด้วย1ส่วน4นะครับ ลบ1เนี่ย1ตรงนี้เราเขียนเป็น4ส่วน4ก็ได้ถูกไหมครับเพราะ4หารด้วย4ก็เป็น1ครับค่าเท่ากันแล้วบวกด้วย1ส่วน4นะครับจากนั้นเราก็รวมครับเป็นลบ16อันนี้ฐานเท่ากันแล้วตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับก็กลายเป็นลบ16แล้วรวมกันก็กลายเป็นลบ4บวก1หารด้วย4ถูกไหมครับอันนี้จริงๆก็คือบวกไว้นะครับ ลบ4บวก1หารด้วย4ก็คือลบ3ส่วน4นั้นเราได้ว่าเป็นลบ16ลบ3ส่วน4นะครับ ก็คือลบ16เศษ3ส่วน4นั่นเองอันนี้เราดึงเครื่องหมายลบออกมาไว้ข้างหน้าได้ละนะครับก็ตอบเท่านี้ครับลบ16เศษ3ส่วน4นะครับข้อนี้ ข้อถัดมาข้อ3ข้อ3ถามว่า30เศษ2ส่วน5ลบ54เศษ7ส่วน10บวก24เศษ3ส่วน4มีค่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่อยๆแยกมาครับ30เศษ2ส่วน5ก็คือ30บวกด้วย2ส่วน5นะครับลบ54เศษ7ส่วน10ก็คือลบ54ลบ7ส่วน10นะครับลบ แกะเข้ามาให้กับตัวข้างหลังได้ด้วยนะครับแล้วบวกด้วย24เศษ3ส่วน4ก็คือ24บวกด้วย3ส่วน4นะครับจากนั้นทำยังไงครับเราก็เอา จำนวนเต็มมารวมกันเอาเศษส่วนมารวมกัน ก็สลับที่กันบวกนิดนึงเป็น30ลบ54บวก24ก่อนจากนั้นจึงบวกด้วย2ส่วน5ลบ7ส่วน10บวก3ส่วน4นะครับ30ลบ54บวก24 30ลบ54เป็นลบ24ลบ24บวก24ตรงนี้เป็น0พอดีนะครับเป็น0มันก็เหมือนตัดกันไปนะครับดังนั้นขอนะตัดไปเลยนะครับหายไปเป็น0ไปนะครับ2ส่วน5ลบ7ส่วน10บวก3ส่วน4หาคอรนอของ2 5ของ5 10แล้วก็4ถูกไหมครับคอรนอ5 10แล้วก็4เป็น20นะครับถ้าใครยังไม่ทันใครยังไม่คล่องครับลองดูก่อน5 10แล้วก็4จะหาคอรนอถูกไหมครับ10 10กับ4มี2เป็นตัวประกอบร่วมนั้นดึง2ออกมาเป็น5 5แล้วก็2ถูกไหมตรงนี้มี5ร่วมกันถูกไหมครับดึง5ออกมา กลายเป็น1 1 2ดึงอะไรออกมาไม่ได้แล้วสิ้นสุดครับก็เอา2คูณ5คูณ1คูณ1คูณ2นั้นคอรนอจึงเท่ากับ20ถูกไหมครับ2คูณ5เป็น10 10คูณ1เป็น10 10คูณ2เป็น20นะครับนั้นคอรนอเป็น20นั้นเราทำส่วนให้เป็นส่วน20นะครับ5ทำให้เป็น20ก็คือคูณ4ทั้งเศษและส่วน โน้ตไว้ว่าเป็นคูณ4 10ทำให้เป็น20ก็คูณ2ทั้งเศษและส่วนส่วน4ทำให้เป็น20ก็คูณ5ทั้งเศษและส่วนดังนั้น2คูณ4เป็น8เครื่องหมายนี้เป็นลบนะครับ7คูณ2เป็น14นะครับแล้วบวกด้วย3คูณ5เป็น15นะครับ ดังนั้นตรงนี้ได้เป็นตัวเศษคือ8ลบ14บวก15นะครับก็เป็น9ตอบ9ส่วน20นั่นเองนะครับ9ส่วน20ลองดูข้อถัดมาครับข้อ4 ข้อ 4 ถามว่า 12 เศษ3ส่วน5คูณกับ 15 แล้วค่อยบวกกับ 13.75 คูณกับ 24 มีค่าเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นตรงนี้การคูณ เศษส่วนนะครับถ้าเราเจอเศษคละอยู่เนี่ยเราควรจะทำให้มันเป็นเศษเกินก่อนนะครับ12เศษ3ส่วน5ทำให้เป็นเศษเกิน นะครับ12เศษ3ส่วน5ก็คือ12บวกด้วย3ส่วน5ถูกไหมครับ12ก็คือ12ส่วน1อยากทำให้มันเป็นเศษเกิน เราบวกกันก่อนเราก็ทำส่วนให้เท่ากันถูกไหมครับส่วนตรงนี้ก็คือทำส่วนให้เป็น5คอรนอของ1กับ5คือ5ก็คูณ5ทั้งเศษและส่วนไปก็กลายเป็น60ส่วน5บวกกับ3ส่วน5ก็คือ63ส่วน5นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราบอกแล้วว่านี้คือ63ส่วน5คูณกับ15นะครับแล้วจึงบวกกับ 13.75 คูณกับ24 13.75 นี่นะครับบางคน ถ้าใครคุ้นๆนะครับจุด75จริงๆก็คือ3ส่วน4นะครับ0.75 เท่ากับ3ส่วน4ถ้าใครไม่เชื่อลองดูครับเอา4ตั้งหารด้วย3ไม่ได้นะครับใส่0เติม0เข้าไปเติมจุดนะครับ17 28ลบเหลือ2ไม่มีอีกลาก0ลงมา ก็เติม5เห็นไหมครับ3ส่วน4คือ 0.75 ดังนั้น 13.75 ก็คือ13บวกด้วย 0.75 0.75 แล้วก็มองเป็น3ส่วน4ได้เลย นะครับแล้วค่อยคูณกับ24ก็ได้นะครับถ้าใครไม่อยากคูณทศนิยมอันนี้เสนอทางเลือกให้นะครับ13เศษ3ส่วน4แล้วก็ทำให้มันเป็น เศษคละ เศษเกินเหมือนกับอันนี้นะครับ13ส่วน1บวกด้วย3ส่วน4ถูกไหมเมื่อกี้นี้13ส่วน1บวกด้วย3ส่วน4แล้วก็เอา4คูณทั้งเศษและส่วน นะครับ13คูณกับ4ข้างบนเป็น52ได้ว่าเป็น52ส่วน4บวกกับ3ส่วน4ก็คือ55ส่วน4นั่นเองนั้นเราได้แล้วครับว่าตรงนี้เป็น55ส่วน4คูณกับ24วงเล็บแรกลองดูครับใช้แม่5ตัดทอนได้ถูกไหม5 1 5 5 3 15ได้เป็น63คูณกับ3 63คูณกับ3เป็น189นะครับทีนี้วงเล็บนี้บ้างครับตัดทอนเศษส่วน4 1 4 4 6 24ก็ได้ว่าเป็น55คูณกับ6ก็ได้ว่าเป็น189บวกกับ55คูณกับ6คือ330นะครับเอามาบวกก็ได้เป็น 519ครับเป็นคำตอบ 519นั่นเองครับสำหรับข้อนี้ดังนั้นนะครับการคูณเศษส่วน ถ้าเห็นเศษคละอย่างนี้นะครับเปลี่ยนเศษคละให้เป็นเศษเกินแบบนี้ซะก่อนนะครับ หรือ ถ้าสมมุติว่าเป็นทศนิยมเนี่ยแล้วเราไม่อยากไปตั้งคูณ นะครับไม่อยากไปตั้งแบบนี้ครับที่บอกว่า 13.75 คูณกับ 24 แล้วก็ตั้งคูณตามปกติอย่างเงี้ยถ้าไม่อยากทำเราก็แปลทศนิยมให้เป็นเศษเกินก็ได้นะครับแล้วก็ตัดทอนเศษส่วนเอานะครับ ข้อถัดมาครับข้อ 5 หากเริ่มต้นเดินทางเมื่อเวลา 6:30 น.โดยหน้าปัดแสดงระยะทางในรถยนต์ปรากฏตัวเลข 21259.8 กิโลเมตร หากขับรถโดยไม่หยุดพักและถึงจุดหมายเมื่อเวลา 11:15 น.แล้วตัวเลขแสดงระยะทางที่หน้าปัดเปลี่ยนเป็น 21687.3 กิโลเมตรจงหาว่าในการเดินทางครั้งนี้ใช้ความเร็วโดยเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตร ข้อนี้เพื่อความเข้าใจจะอธิบายนิดนึงนะครับว่า หน้าปัดในรถยนต์ครับปกติบนรถยนต์จะมีหน้าปัดที่แสดงตัวเลขเป็นกิโลเมตรอันนั้นก็คือระยะทางสะสมที่รถยนต์คันนั้นใช้วิ่งมานะครับว่าวิ่งไปแล้วกี่กิโลสำหรับรถคันนี้ ดังนั้น ค่าหน้าปัดตัวเลขตรงนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือระยะทางที่รถคันนี้ใช้เดินทางในการเดินทางครั้งนี้ถูกไหมครับ เขาอยากรู้ว่าความเร็วที่ใช้เนี่ยโดยเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตร นะครับ ความเร็วคืออะไรครับ ความเร็วหรือว่า velocity ครับใช้ตัว v นะครับ ความเร็วเนี่ย ก็คือระยะทางหารด้วยเวลาครับ v เท่ากับ s ส่วน t นะครับ เวลาก็คือ t ระยะทางก็คือ s ในฟิสิกส์ม.1 เทอม2นี่รู้สึกถ้าจะไม่ผิดก็มีเรียนใช่ไหมครับว่า s เท่ากับ vt งั้นเราย้ายข้างนิดนึงเป็น v เท่ากับ s ส่วน t s คือระยะทาง v คือความเร็ว t คือเวลานะครับ งั้น v เท่ากับ s ส่วน t เราก็ต้องดูครับว่ารถยนต์คันนี้ใช้ เวลาเท่าไหร่ได้ระยะทางกี่กิโลเมตรถูกไหมครับเราก็ต้องดูว่ากิโลเมตรเนี่ยค่าตัวเลขบนหน้าปัดเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะครับก็คือเอาตอนท้ายลบด้วยตอนต้นนะครับก็คือระยะทางที่ใช้ก็คือ 21687.3 ลบกับ 21259.8 กิโลเมตร เขาอยากรู้ว่าชั่วโมงหนึ่งวิ่งได้กี่กิโลเมตรดังนั้นเวลา t ตรงนี้เราก็ต้องใช้หน่วยเป็นหน่วยชั่วโมงถูกไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยดูครับตอนแรกออกเดินทางเวลา 6:30 ไปถึง 11:15 น.นะครับดังนั้นเขาใช้เวลาเดินทางกี่นาทีกี่ชั่วโมงครับ ก็เกือบเกือบ5ชั่วโมงแต่ไม่ครบถูกไหมครับดูครับสมมุติคิดเป็นชั่วโมงกับนาทีก่อน11ชั่วโมง 11:15 น.ลบกับ 6:30 ถูกไหมก็คือ6ชั่วโมง30นาที ลองลบไปปรากฏว่า15ลบ30ไม่ได้ครับดังนั้นต้องยืมหลักชั่วโมงมา11ก็เหลือเป็น10ทีนี้1ชั่วโมงคิดเป็น60นาทีถูกไหมครับงั้นเราก็ต้องเอา60มาบวกกับ15ถูกไหมครับเป็น75งั้นอันนี้ก็แก้ครับเป็น75นาทีนะครับยืมมาขอยืมมานะครับ75ลบ30เป็น45นาที ลบได้แล้วถูกไหมครับ10ชั่วโมงลบ6ชั่วโมงเป็น4ชั่วโมงดังนั้นเขาใช้เวลาเดินทาง4ชั่วโมง45นาทีแต่ถ้าเขียนลงไปเป็น4ชั่วโมง45นาทีมันก็คิดเลขไม่ได้ถูกไหมครับงั้น45นาทีเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็นทศนิยมนะครับ เพราะเราต้องการหน่วยตรงนี้ให้เป็นหน่วยชั่วโมงนะครับงั้นลองคิดดูครับว่า1ชั่วโมง60นาทีนะครับ60นาที คือ1ชั่วโมง ดังนั้น45นาที <coughs> ก็คือเท่าไหร่ครับ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ดูก็ได้ครับ60นาทีคือ1ชั่วโมงดังนั้น1นาที ก็เอา60มาหารถูกไหมครับ60หารทั้งสมการ1นาทีก็คือ1หารด้วย60ชั่วโมงนะครับนั้น45นาทีเป็นเท่าไหร่แล้วก็45คูณทั้งสมการครับก็กลายเป็น45นาทีเท่ากับ45คูณด้วย1ส่วน60ก็คือ45ส่วน60ชั่วโมง45ส่วน60ตัดทอนดูครับ ใช้แม่15ครับ15คูณ3ได้45 15คูณ4ได้60จริงๆค่อยๆตัดทอนไปก็ได้ครับ <laughs> แต่3ก็คือได้45นาทีคือ3ส่วน4ชั่วโมง3ส่วน4ถ้าลองไปใช้เปลี่ยนเป็นทศนิยมก็คือ 0.75 นั่นเอง ดังนั้น45นาทีก็คือ 0.75 ชั่วโมงนั้น4ชั่วโมง45นาทีก็คือ 4.75 ชั่วโมงนั่นเอง นะครับ งั้นเวลาที่เขาใช้ก็คือ 4.75 ชั่วโมงนะครับ อยากรู้ว่าเขาใช้ความเร็วโดยเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตรนะครับก็ลองคิดเลขออกมาดูครับ 21687.3 ลบกับ 21259.8 ตัวเศษตรงนี้ได้เป็น422 427.5 นะครับ หารด้วย 4.75 ตรงนี้ถามว่ามาได้ยังไง ลองตั้งลบดูก็ได้ครับ 21687.3 นะครับ 21687.3 การลบทศนิยมทำยังไงครับตั้งจุดให้ตรงกันถูกไหมครับลบด้วย 21259.8 นั้นเราตั้งจุดให้ตรงกันตัวที่อยู่หลังจุดก็ตั้งให้ตรง ตัวที่อยู่หน้าจุดก็ตั้งเหมือนตัวเลขธรรมดานี่คือ 21259.8 นะครับ มาลบกัน แล้วก็คิดเหมือนไม่มีจุดอยู่เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าจุดตรงนี้ตรงคำตอบก็จะอยู่ตรงกันแล้วเราลบกันเหมือนไม่มีจุดอยู่3ลบ8ไม่ได้ถูกไหมขอยืมมาที่เหลือ6ทด1มาตรงนี้13ลบ8เป็น5 6ลบ9ไม่ได้ขอยืม8มาครับเป็น7ทด1มา16ลบ9เป็น7 7ลบ5เป็น2 6ลบ2เป็น4 2ลบ1ลบ1เป็น0 2ลบ1 2ลบ2เป็น0นั้นตอบครับว่าเป็น 427.5 427.5 ไปหารกับ 4.75 การหารทศนิยมทำยังไงครับ เราก็ตั้งถูกไหมครับว่าเป็น 427.5 หารกับ 4.75 ทีนี้เราเอาทศนิยมหารอย่างนี้โดยตรงไม่ได้ครับเราใช้การเลื่อนจุดถูกไหมครับการเลื่อนจุดตรงนี้เลื่อนจุดมา2ตำแหน่งก็ได้เป็นจำนวนเต็มครับอันนี้เลื่อนจุดมาตำแหน่งหนึ่ง2ตำแหน่ง ดังนั้นแปลว่าอะไรครับก็เหมือนมีจุดอยู่ตรงนี้นั้นตรงนี้ว่างตำแหน่งหนึ่งก็ใส่0ไปพูดง่ายๆก็คือการเอา4เหมือนกับการเราเอา475มาหาร 42,750 นั่นเอง ก็ลองหารดูครับใช้แม่9ครับ475คูณกับ9ได้เป็น 4,275 พอดีเลยครับแหม0 0นะตรงนี้เป็น0ด้วยอย่าลืมเติม0ตรงนี้นะครับนั้นตอบครับว่าเป็น90กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือใช้ความเร็วโดยเฉลี่ยชั่วโมงละ90กิโลเมตรนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูโจทย์ข้อสุดท้ายนะครับข้อ6ข้อ6บอกว่าหากมีเงิน125ยูโรและ480ดอลลาร์สหรัฐจะแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยได้กี่บาทเมื่อกำหนดให้อัตราแลกเปลี่ยนเป็นดังนี้ สกุลเงินเปลี่ยนระหว่างบาทต่อยูโรนะครับซื้อ 48.25 ขาย 49.38 สกุลเงินบาทเปลี่ยนเป็นดอลลาร์สหรัฐซื้อ 32.26 ขาย 33.33 ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจก่อนว่าซื้อกับขายนี่แปลว่าอะไร นะครับเวลาเราแลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยครับโดยปกติแล้วเราไปแลกเปลี่ยนกับสถาบันทางการเงินก็คือธนาคารถูกไหมครับธนาคารต่างๆธนาคารที่เขารับแลกเปลี่ยนสกุลเงิน นะครับทีนี้เนี่ยเวลาเราไปแลกเปลี่ยนเงินบาทให้เป็นสมมติเปลี่ยนเงินบาทให้เป็นเงินยูโรเนี่ย ไอ้ตารางเนี่ยครับคือ มองว่าเราเป็นธนาคารนะครับ คนที่ดูตารางนี้คือธนาคารคำว่าซื้อคือไงครับคือธนาคารซื้อเงิน ต่างประเทศนะครับ ซื้อคือธนาคารซื้อเงินต่างประเทศ ส่วนคำว่าขายก็คือธนาคารขายเงิน ต่างประเทศ คือมองว่าเงินของต่างประเทศเป็นเหมือนสินค้าที่ซื้อขายได้ด้วยเงินบาทนะครับ ซื้อคือธนาคารเป็นคนซื้อเงินต่างประเทศแปลว่าถ้าสมมติว่าเราอยากเปลี่ยนเงิน บาท อยากเปลี่ยนเงินยูโรที่เรามีให้เป็นเงินบาทถูกไหมครับก็คือเราต้องไปขายเงินยูโรให้กับธนาคารธนาคารก็จะรับซื้อเงินยูโร สมมุติเราถือเงินยูโรอย่างเงี้ยเราบอกว่าเรามีเงิน125ยูโรอยากได้เงินบาทก็เอาเงินยูโรไปให้ธนาคารธนาคารก็ซื้อเงินยูโรของเราไป แล้วให้เงินบาทเรามานั้นเราต้องดูตารางนี้ครับต้องดูช่องนี้ครับช่องที่เราจะใช้สำหรับข้อนี้เพราะข้อนี้เราจะเปลี่ยนเงินยูโรกับเปลี่ยนเงินดอลลาร์สหรัฐให้เป็นเงินบาท แล้วถ้าสมมติว่าเรามีเงินบาทแล้วเราอยากได้เงินยูโรเพื่อไปเที่ยวยุโรปนะครับอยากได้เงินยูโรไปเที่ยวยุโรปเราก็ต้องไปเอาเงินบาทของเราเนี่ยไปซื้อจากธนาคารธนาคารก็จะขายเงินยูโรให้กับเราในราคานี้ นะครับก็คือถ้าเราซื้อถ้าธนาคารซื้อก็คือว่า1บาท1ยูโรอย่างนี้ครับแปลว่า1ยูโรครับ1ยูโร คิดเป็น 48.25 บาทนะครับถ้าธนาคารจะซื้อเรา สมมุติเรามีเงิน1ยูโรธนาคารจะซื้อไปในราคา 48.25 บาท แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากได้เงิน1ยูโร ธนาคารจะขายเรา 49.38 บาทดังนั้นธนาคารจะได้กำไร ในส่วนต่างตรงนี้นะครับแต่ว่าข้อนี้เนี่ยสนใจว่าถ้าเรามีเงินเท่านี้อยากแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยกี่บาทเราก็ดูช่องนี้ครับ1ยูโรนับ1ยูโรคือ 48.25 บาทดังนั้น125ยูโรก็125คูณกับ 48.25 นะครับรวมกับ480ดอลลาร์สหรัฐอันนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่า1ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็น 32.26 บาทนั้น480ดอลลาร์สหรัฐก็คือ480คูณกับ 32.26 บาทนั่นเอง นะครับก็คิดเลขออกมานะครับ125คูณกับ 48.25 ได้เป็น 603.125 นะครับส่วน480คูณกับ 32.26 นะครับได้เป็น 1,540 โทษครับ 15,484.8 นะครับเอา2อันมา รวมกัน ขออภัยครับน่าจะมีการผิดตำแหน่งนิดนึงนะครับ ถูกครับอันนี้จุดอยู่ตรงนี้ครับขออภัยนะครับ125คูณกับ 48.25 ได้เป็น 6,300 6,031.25 เขียนข้างบนก็ได้ครับ 6,031.25 บวกกับ 15,484.8 ครับเอามารวมกันก็จะได้เป็น 21,516.05 บาทเป็นคำตอบ นะครับ ดังนั้นก็ต้องดูตารางแลกเปลี่ยนเงินตราให้เป็นนะครับว่าซื้อแปลว่าอะไรขายแปลว่าอะไรนะครับ ก็จบสำหรับบทที่3เรื่องการประยุกต์เกี่ยวกับเศษส่วนและทศนิยมใจความหลักก็คือเศษส่วนกับทศนิยมสามารถใส่และถอดวงเล็บได้เหมือนกับจำนวนเต็มหรือพหุนามนั่นเองนะครับแล้วก็ทำโจทย์ปัญหาให้ออกนะครับคิดให้ดีว่า โจทย์ให้มาอย่างเงี้ยควรจะใช้การบวกหรือลบหรือคูณหรือหารควรจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ยังไงถ้าบางคนยังสับสนอยู่เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์มาก่อนก็จะช่วยได้นั่นเองนะครับสำหรับบทนี้ ก็เป็นอันจบเนื้อหาสำหรับคณิตศาสตร์เพิ่มเติมม.1 เทอมที่2แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อสอบท้ายบทกันในคลิปต่อไปนะครับ OAB บ้างนะเพราะสามเหลี่ยม OAB มันไม่ได้เท่ากันทุกประการ
อย่าลืมดูวิดีโอความรู้กันนะครับ
แต่ถ้าเรารู้ OBC